ระเบิดไปแล้วรอบนึง ได้ขนถังแก๊สออกมานะฮะได้ขนถังแก๊สออกมาจำนวน 20 กว่าถังได้นะฮะแล้วก็มีเสียงระเบิดออกมาเป็นระยะระยะนะตอนนี้นะครับผม นะครับ
ไม่ใช่เขาบอกว่าทำกับข้าว แล้วแก๊สมันฟู่จากถังแก๊ส ไก่ ไก่
ทอดไก่ใช่ไหม
มัน
นี่อะไก่
มันทอด
นี่อะไก่
ทอดไก่ทอดไก่
เขาจะทอดไก่ไง อะไรอยู่อ่ะ
อ่า เฮ้ยไม่ใช่ละค่ะกำลังทำกับข้าวค่ะ
ทำกับข้าวอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมไฟมันถึงไหม้อ่ะ
ก็หัวแก๊สตัวนั้นอ่ะมันไม่ค่อยดีอันนึง
อ่า
วันน่าจะตอนเปิดอ่ะน่าจะพุ่งขึ้นมามันก็เลย ปิดไม่ทันค่ะ
อืมแล้วมันไปติดอะไรถึงไฟมันลาม ข้างหลังมันเป็นบ้านพักคนงานใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ก็เป็นโรงงานปกติ
เป็นโรงงานปกติต้มน้ำปกติค่ะ
อืมก็คือตอนนั้นอ่ะเลิกงานแล้วก็ทำกับข้าวกันกิน
ใช่ใช่ใช่
ก่อนที่ไอ้แก๊สที่หัวแก๊สมันจะพุ่งขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วทำไมที่โรงงานมีแก๊สเยอะจังคะ ก็เราต้มน้ำไม่เจอเราทำแค่ตอนไม่เจอค่ะเรา แก๊สอะเราผลิตน้ำเยอะแก๊สมันต้องใช้เยอะค่ะ
เอาไว้ต้มน้ำใบเตยใช่ป่ะ
ใช่ใช่
มีคนอยู่ไหมล่ะตอนมันเกิดเหตุอ่ะ
อยู่ค่ะน้องๆอยู่ค่ะ
ทำงานกันอยู่เหรอ
ใช่ทำงานกัน
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เปิดแก๊สทำกับข้าวค่ะมันก็เลยพุ่งมาค่ะ
ทำกับข้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ต้มน้ำเหรอ
ไม่ใช่ต้มน้ำค่ะ
เอาทำกับข้าวแล้วแก๊สมันพุ่งมาเหรอ
ใช่
แล้วมันติดอะไร
อยู่นี่อ่ะอ๋อคุยหน่อยคุยหน่อยคุยหน่อยเร็ว
อ๋ออยู่เนี่ยแล้วมันยังไงใครเขาทำกับข้าวอยู่เหรอ เขาทำกับข้าวเหรอแล้วมันยังไงพุ่งยังไงวะเนี่ย
มันพึบยังไงอ่ะ
หัวมันแก๊สมันก็
ฮะ
หัวมันรั่ว
หัวแก๊สไม่รู้เหรอ
หัวแก๊สรั่วเออยังไงต่อวะ
ใช่ ก็ หนีไม่ทำอะไรไม่เป็นไง
ไฟลุกเลย
น้องใช่
วิ่งเลย
ใช่ อันนั้นเหรอต้มอยู่นี่ไม่
ต้มอะไรต้มอะไร
ทำเรื่องทำกับข้าว
ทำกับข้าว
ทอดไก่เหรอ
แล้วไอ้หัวที่มันรั่วหัวไหน
ออกมายังเขาเอา
หัวทำกับข้าวเหรอ
ใช่
อ๋อ
น้องยังไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำกับข้าวเลย ฮะ
อยู่กันกี่คน
อยู่ประมาณ10 กว่าคนนะพี่
10 กว่าคน
ใช่
แล้วมีใครบาดเจ็บเปล่า
ไม่มี
เออไม่เป็นไรนะ
เลยมีออนทัน
อ๋อก็คือไฟเพิ่มเสร็จแล้วก็วิ่งหนีกันเลย
ไม่กล้า
แล้วใครเป็นคนทอดอ่ะ
ยังไม่ได้ทอดเลย
ยังไม่ได้ทอดเลย
ใช่
หัวแก๊สมันรั่ว
ใช่มันก็ไม่รั่ว
อ๋อหัวแก๊สมันรั่ว
ใช่
ยิน ไฟมันไหม้จากโรงงานข้างๆตอนไหนอะพี่
ตอนแรก ไม่ได้ยินแต่มันได้ยินเสียงระเบิด
กี่ครั้งอะพี่
สองครั้ง
ระเบิดได้ยินเสียงระเบิดสองครั้งแล้วก็มีไฟไหม้ใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้เขาเป็นโรงงานทำอะไรอะพี่
ทำน้ำส้มหรือทำอะไรหรือเปล่า
แล้วตอนเกิดเหตุมันมีคนงานอยู่ป่ะพี่
ไม่แน่ใจแล้วพี่ผมเพิ่งตื่นมา
ก็คือพี่นอนอยู่ได้ยินเสียงระเบิด
ผมก็เลยลุกมา
ตกใจเลย
ตกใจพาลูกออกมาเลย
อ๋อพี่
ผมนอนอยู่
ก็พี่เอาพาลูกพาเมียออกมาก่อน
ครับ